ดูดวงชาวราศีกุมภ์ งูจะรับรู้ เมื่อมีสิ่งไม่ดีเข้ามา ครับเซนส์สัมผัสพิเศษครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวกายท่าน ครับผมรับรู้เรื่องราวต่างๆในเมื่อโชคชะตาของท่านมีการรับรู้เรื่องราวต่างๆเรื่องราวลึกลับเรื่องราวต่างๆในโชคชะตา ดวงชะตานี้จะต้องพลิกเปลี่ยนแปรผัน สังเกตในโชคชะตาคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีหรือดินทาให้ร้ายมีสัญญาณหน้าร้อนผ่า ครับผมในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ดวงชะตานี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นในโชคชะตาพละพลังอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย ท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม รับดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ให้พัฒนาอย่างตั้งมั่น ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา โชคชะตานี้มีเกณฑ์ชะตายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคดวงชะตาของคนพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนา จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงชะตานี้ค่อยๆปฏิบัติดอยเดี๋ยวจะได้ดี ครับงูจะส่งสัญญาณพิเศษให้ท่านรับรู้ถึงเรื่องราวต่างๆในเกณฑ์ชะตาชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย ดวงชะตาของท่านจะยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค มีเกณฑ์ชะตาชิงไหวชิงพริบจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเพราะฉะนั้นเราหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงกับคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสี เอาผมให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชู รับดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคให้ท่านลื่นเริงสุขสันต์หันษาเกิดความ แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีให้ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน นับสัญญาณต่างๆการไล่ลำไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ในเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับโลกนะผมเล่นลับโลกอาถรรพ์ งูก็ยังเต้นระบำเต้นระบำเพลงกองกันเลยเพราะฉะนั้นท่านอาจจะต้องไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน นะผมจงมีความสุขในชะตาชีวิต ดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายต่อเมื่อนะผม การที่ท่านได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเพราะฉะนั้นทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้เมื่อไหร่จงมีความสุขครับบางคนมีเงินยังไม่มีความสุขเลย นะผมบางคนมีเงินเป็นสิบล้านไม่มีความสุขนะครับยังต้องหาเงินหาไปให้เยอะแยะมากมาย เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาไม่นานไม่ช้าแสงสว่างจะส่องแสงมา จะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนานกน้อยนำพาซึ่งข่าวดี นะผมท่านอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานข้าพเจ้าไปทำอะไรให้เขาหรือยังไง นะผมดวงนี้ถึงได้รับถ้วยทอง ในเมื่อโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มซ้ายสามดาบขวาสามดาบอัศวินขี่ม้าถือดาบ ประหัตประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน การส่งมอบถ้วยทองด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ให้ท่านวางแบบแผนออกแบบมองการไกลถึงอนาคต สองเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี The Hyperpen บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง The Lover ครับผมเทพเทวดาฟ้าดินดลบันดาลโดนจิตโดนใจ ครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาเพราะฉะนั้นศัตรูหมู่มาร ครับผมเจ้ากรรมนายเวรคนที่คิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีจะพังพินาศ ครับผมในเมื่องูจะรับรู้เมื่อสิ่งไม่ดีเข้ามาสัญญาณหน้าร้อนเผาจะเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่าน ถ้าเป็นคนไทยก็ขวาร้ายซ้ายกระตกนะครับผม ขวาร้ายซ้ายดี เพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสังเกตได้ดี นะผมท่านจะได้รื่นเริงสุขสันต์หรรษา ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับตอนนั้นแหละนะผมให้ท่านทำบุญแบบจัดหนักจัดเต็ม กรวดน้ำนะแผ่บุญกุศลวาสนาท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด เหรียญใหญ่เริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมีเกณฑ์ชะตาต้องตัดสินใจอย่างนะผมอย่างตั้งมั่น เอาจริงเอาจัง นะผมให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มอย่ารอช้า นะผมถึงแม้จะเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้ากับผู้คนเยอะแยะมากมายท่านก็ต้องลุกขึ้นมาอดทนอดกลั้น ม้าพยองบังเกิดขึ้นในโชคชะตากล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน นะผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้เราผมท้ายคลิปหมอซันทำดวงนะครับราศีกุมนะครับคลิปพิเศษนะครับผมรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาราศีกุมประจำเดือนจังหวะแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ ภาพรวมดวงชะตา เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญสำหรับชาวราศีกุม ดวงดาวบ่งชี้ถึงการเริ่มต้นใหม่ ในหลายด้านของชีวิต โดยเฉพาะในเรื่องการงานนอและการเงินพลังของดาวเสาร์ที่โคจรผ่านราศีของคุณจะส่งผลให้เกิดความมั่นคง และความรับผิดชอบมากขึ้นในขณะที่ดาวพฤหัสบดีจะนำพาโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต ด้านการงาน ในช่วงต้นเดือนคุณจะพบกับความท้าทายใหม่ๆ ในที่ทำงานโปรเจกต์สำคัญที่คุณรับผิดชอบ จะได้รับความสนใจจากผู้บังคับบัญชาเป็นโอกาสอันดีที่จะแสดงศักยภาพและความสามารถของคุณการทำงานในช่วงนี้อาจต้องใช้ความอดทนและความละเอียดรอบคอบมากกว่าปกติแต่ผลลัพธ์ที่ได้จะคุ้มค่ากับความพยายาม สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับพันธมิตรทางธุรกิจรายใหม่ การเจรจาต่อรองจะเป็นไปอย่างราบรื่น และอาจนำไปสู่การขยายกิจการในอนาคต ควรใช้ช่วงกลางเดือนในการวางแผนกลยุทธ์ และพัฒนาทีมงาน ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ผู้ใต้บังคับบัญชา จะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีและคุณจะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังเรื่องการสื่อสาร และการแสดงความคิดเห็นเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้น ด้านการเงิน การเงินในเดือนนี้จะมีความผันผวนแต่โดยรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีช่วงต้นเดือนอาจมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นจากการลงทุนในอุปกรณ์หรือเครื่องมือที่จำเป็นสำหรับการทำงานแต่สิ่งเหล่านี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและผลผลิตในระยะยาว รายได้จากการทำงานประจำจะมีความมั่นคง และอาจมีโบนัส หรือค่าตอบแทนพิเศษ เข้ามาในช่วงกลางเดือนสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจยอดขายจะเริ่มปรับตัวดีขึ้นหลังจากผ่านช่วงต้นเดือนไปลูกค้าเก่าจะกลับมาใช้บริการและจะมีลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้นผ่านการแนะนำแบบปากต่อปาก การลงทุนในช่วงนี้ควรเน้นความมั่นคง และระยะยาวหลีกเลี่ยงการเสี่ยงกับการลงทุน ที่ให้ผลตอบแทนสูงแต่มีความเสี่ยงมาก ควรจัดสรรเงินสำรองไว้สำหรับเหตุฉุกเฉิน และวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ ยอดค้าขายและธุรกิจ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจค้าขายเดือนนี้ จะเห็นการเติบโตของยอดขายอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการศึกษาหรือการพัฒนาตนเอง จะได้รับความสนใจเป็นพิเศษ ควรใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาช่องทางการขายออนไลน์ และการตลาดดิจิทัล การสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าผ่านสื่อสังคมออนไลน์ จะช่วยเพิ่มยอดขายและสร้างฐานลูกค้าที่มั่นคง สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงเดือนนี้คุณจะได้พบกับโอกาสใหม่ๆ ที่อาจเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิตของคุณ การเดินทางเพื่อธุรกิจ หรือการศึกษาอาจเกิดขึ้นอย่างกระทันหันและจะนำมา ซึ่งประสบการณ์ที่มีค่า ความสัมพันธ์กับผู้ร่วมงานจะแน่นแฟ้นขึ้นและอาจมีการร่วมมือในโครงการพิเศษ ที่จะสร้างชื่อเสียง ให้กับคุณการพัฒนาทักษะใหม่ๆ จะเป็นกุญแจสำคัญในการก้าวหน้า คำแนะนำพิเศษ หนึ่ง ใช้เวลาในการวางแผนและจัดระบบการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สอง รักษาสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน สาม เปิดใจรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากผู้อื่น สี่ ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ห้า ใส่ใจดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะเรื่องความเครียดจากการทำงาน สรุป เดือนจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการพัฒนาสำหรับชาวราศีกุมแม้ จะมีความท้าทายบ้างแต่ด้วยความมุ่งมั่นและการวางแผนที่ดีคุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรค และประสบความสำเร็จได้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการริเริ่มสิ่งใหม่ๆ และการพัฒนาตนเองการเงินและการงาน จะมีความมั่นคง และโอกาสดีๆจะเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ข้อควรระวัง ถึงแม้ดวงดาวจะส่งผลดีในภาพรวมแต่ควรระมัดระวังในเรื่องต่อไปนี้ การตัดสินใจเรื่องสำคัญควรพิจารณาอย่างรอบคอบ หลีกเลี่ยงการทำงานหักโหมจนเกินไป ระวังเรื่องการสื่อสารที่อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิด ควบคุมอารมณ์และความเครียดให้ดี ดวงดาวชี้นำให้เห็นว่านี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการวางรากฐาน สำหรับอนาคต ทั้งในด้านการงานและการเงินการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องจะนำมาซึ่งความสำเร็จที่ยั่งยืน ดวงชะตาชาวราศีกุมประจำเดือนนี้ การเดินทางแห่งความเปลี่ยนแปลง ดวงชาวราศีกุมเดือนนี้กำลังเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่ส่งผลดีต่อดวงชะตานำมา ซึ่งโอกาสและความก้าวหน้าในหลายด้าน ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นคู่ครองของคุณจะแสดงความรัก และความห่วงใยผ่านการกระทำมากกว่าคำพูดแม้บางครั้งอาจมีความเห็นต่างกันบ้างแต่ด้วยดาวศุกร์ที่โคจรผ่านตำแหน่งที่ดีจะช่วยให้ทั้งคู่สามารถพูดคุย และหาทางออกร่วมกันได้อย่างราบรื่นเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการซื้อทรัพย์สินหรือการวางแผนครอบครัว ความรักของคนโสด ดาวพุธที่โคจรเข้ามาในตำแหน่งบ่งชี้ว่า คุณจะได้พบเจอคนที่น่าสนใจผ่านการแนะนำขององค์เพื่อนหรือในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้การสัมมนาหรือกิจกรรมทางวิชาการบุคคลที่จะเข้ามามีนิสัย ช่างคิดช่างวิเคราะห์ และมีความสนใจในเรื่องเดียวกับคุณแม้ในช่วงแรกอาจดูเหมือนเป็นเพียงมิตรภาพแต่ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสพัฒนาไปสู่ความรักที่ลึกซึ้งได้ในอนาคต อย่างไรก็ตามดาวเสาร์ที่โคจรผ่านจะทำให้คุณรู้สึกลังเลและต้องการเวลาในการตัดสินใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเพราะจะช่วยให้คุณได้พิจารณาความสัมพันธ์อย่างรอบคอบไม่หลงไปกับความรู้สึกชั่ววูบ คำแนะนำพิเศษ เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างแต่ตัดสินใจด้วยสติและเหตุผลของตัวเอง ระวังการสื่อสารที่อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิด โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน ใช้เวลาทำความเข้าใจตัวเองและสิ่งที่ต้องการจากความสัมพันธ์ให้ชัดเจน หากรู้สึกสับสนหรือกังวลการทำสมาธิหรือออกกำลังกายจะช่วยให้จิตใจสงบขึ้น เดือนนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการทบทวน และพัฒนาความสัมพันธ์ ทั้งกับคนรัก และตัวเองการเปิดใจยอมรับการเปลี่ยนแปลง จะนำพาคุณไปสู่ความสัมพันธ์ ที่มีความหมายและยั่งยืน